ทำอะไรอะ
อ๋อ พี่กำลังจะ test ระบบใหม่ครับ
ระบบใหม่มีอะไรเหรอคะ
นี่เป็นระบบที่ผู้เล่นขอมานานแล้ว ระบบ Remove Farm
โอ
นี่
้
กด Confirm ตรงนี้ตึมหายเลย ฟาร์มเราก็จะโล่งแล้ว
แบบนี้เราก็มีพื้นที่ใช้สอยได้เยอะมากขึ้น
ใช่ แต่ทีเนี้ยก่อนที่จะ remove เนี่ยเราต้อง harvest นะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามี seed อยู่ในฟาร์มเนี่ย ระบบมันจะไม่ให้ remove
อืม
ต้อง harvest ให้หมดก่อนถึงจะ remove ได้
แล้วพอเรารอ harvest เสร็จเนี่ยเราอยากเอาแปลงออกเราก็กด remove ซะเลย
ใช่
อืมแล้วมีเพิ่มอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็มีอีกระบบหนึ่งซึ่งเป็นระบบที่อยู่ในป่า ทีนี้เราเข้าป่ากัน
ได้เลยไปโหลด
ระบบนี้ก็เป็นระบบที่จะทำให้ผู้เล่นสามารถฟาร์มได้ง่ายขึ้น
อืม
ก็คือการ auto ตี
โอ้แล้วมันทำยังไงอะ
วิธีการก็คือการกดค้างที่ object ที่เราจะตีนะครับ
อืม
มันก็จะตีเรื่อยๆ
นี่เราก็ไม่ต้องคลิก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 แล้ว
ใช่
แล้วถ้าเกิดอยากให้มันหยุดกลางคันได้ไหม
ก็เนี่ยถ้าเราหยุดมันก็หยุดตี ถ้าเรากดอีกทีหนึ่งมันก็ตีค้างได้
อ๋อสุดยอดไปเลย
เมาส์ไม่พังแล้ว
ใช่
สบาย อ่ะทีนี้มีเรื่องหนึ่งที่คาใจในคลิปที่แล้ว เราไม่เจอบอสโกเลม
อืม
ที่จะไปตีมัน
ไปเลยคราวนี้จะเจอใช่ไหม
หวังว่า โอเค เดินดีๆ อย่าโดนกับดัก
หลบกับดักแบบสายลับ เดี๋ยวนะ
ไม่เจอว่ะ
อ้าว
โอเคงั้นก็มีแค่นี้แหละ
เอ้า